สวัสดีพี่น้องที่รัก เวลาที่ เราอ่านประวัตินักบุญนะพี่น้อง <coughs> เรารู้สึกชอบและมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านนักบุญแต่ละองค์ทำให้เรามีความรู้สึกดีกับการมีชีวิตอยู่ในโลก บางทีเราก็นึกอยากจะเอาอย่างพวกท่าน เรารู้สึกว่าการได้ทำอะไรดีๆอย่างพวกท่าน ไม่ใช่แค่ทำให้คนอื่นมีความสุขเท่านั้น แต่ที่จริง มันทำให้เรามีความสุขมากกว่า ไม่ใช่ความสุขแบบเห็นแก่ตัวนะ ที่อยากเห็นตัวเองเป็นคนดี มีคนชมอะไรอย่างนั้นหรอกพี่น้อง แต่มีความสุขเพราะเหตุผลอะไรสักอย่างก็ไม่ทราบ ซึ่งถ้าคนมีความรู้ เขาคงจะอธิบายให้เราฟังได้ว่า ความสุขนี้ไม่ใช่ความสุขอย่างคนเห็นแก่ตัว แต่เป็นความสุขแบบคนที่อยู่ในที่ที่มีความรัก อย่างพี่น้องเขาสามารถจะมีความสุขในใจอย่างนี้ได้ นั่นแหละ เรารู้สึกมีความสุขอย่างนั้นเวลาที่เราพยายามจะเอาอย่างท่านนักบุญที่เราชอบ แต่เราก็รู้ดีนะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกพี่น้อง ที่จะไปทำอะไรให้คนอื่นแล้วมีความสุขอย่างนั้นได้ บางทีเราต้องเสียสละอะไรบางอย่าง เป็นคนดี ต้องเสียสละ เราเองก็ ไม่ค่อยจะอยากให้อะไรใครเข้ามากนักหรอกพี่น้อง แต่เพราะว่า เห็นความสุขที่ท่านนักบุญเหล่านั้นท่านมีแล้วเราก็เลย นึกอยากจะลองเสียสละอย่างพวกท่านดูบ้าง แรกๆเราก็ ทำได้บ้างแหละพี่น้อง แต่พอต้อง สละมากๆเข้าเนี่ย จนกระทั่งเราทนไม่ไหว บางครั้ง ไปเสียสละทำอะไรให้ใครต่อใคร ผลปรากฏว่า ไม่มีคนเห็นความดี ไม่มีคนเข้าใจเราเลย เราเหมือนถูกคนทั้งโลกตั้งตัวเป็นศัตรู สู้เราอยู่ของเราเฉยๆไม่ยุ่งกับใครดีกว่า แต่พอเราไปทำอะไร ให้คนอื่น เหนื่อยก็เหนื่อย คนก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจธรรมดาไม่เป็นไร โลกทั้งโลกตั้งตัวเป็นศัตรู แม้คนที่เราคิดว่าน่าจะเป็นผู้ให้ความยุติธรรมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย คนที่เราทำงานด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เราไปทำงานให้กับเขา แทนที่เขาจะเห็นความดีเขากลับตำหนิเราซะด้วยซ้ำ พวกเขากลับทำเหมือนกับเราเป็นคนไม่ดี มามองเราในแง่ลบ คิดว่าเราจะไปหาผลประโยชน์ คิดว่าเราทำไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้เราคิดว่าเนี่ย อย่างนี้นะเหรอที่ว่าท่านนักบุญท่านจะต้องพบเจอ ในชีวิตของพวกท่าน แล้วพวกท่านยังทนอยู่ได้อย่างไร ท่านมีพรอะไร ถึงได้ไม่รู้สึกกับปัญหาเหล่านั้น ทั้งที่สำหรับเราแล้วนะ ทนไม่ไหวตั้งแต่วินาทีแรกแล้วล่ะพี่น้อง เราอยากจะเข้าใจว่าพวกท่านยังหนักแน่นที่จะรัก คนที่ไม่รักท่านได้อย่างไร หนักแน่นที่จะยังคงไม่โกรธไม่เกลียดคนที่ทำร้ายพวกท่านได้อย่างไร หนักแน่นที่จะไม่บ่นชีวิตที่ไม่ยุติธรรมในทุกๆเรื่อง ได้อย่างไร เราอยากจะเข้าใจความคิดของพวกท่านจังเลย เพราะเราอยากจะทำให้ได้เหมือนกับพวกท่าน เราอยากจะเข้าใจให้ได้ว่าถ้าเราเป็นคนที่ยังอยู่ในสวรรค์ เราจะรักคนอื่นได้อย่างไรหนอ คนเรารู้สึกอย่างไรต่อกันนะ สวรรค์ถึงได้เป็นสวรรค์อยู่ได้ไม่เปลี่ยนแปลงมาเป็นโลก ที่ เราอยู่กันอย่างวุ่นวายไม่มีความสุขในทุกวันนี้ สงสัยจริงๆเลยไม่รู้มันเป็นไปได้อย่างไรสวรรค์เนี่ย เราคิดว่าในวันนั้นพวกเรามนุษย์คงเป็นคนที่มีแต่ความรัก ความปรารถนาดีต่อกันอย่างแน่นอนเลยพี่น้อง ทุกคนสามารถจะร้องไห้ ด้วยกันในยามทุกข์ และสามารถจะหัวเราะด้วยกันในยามสุข คนหนึ่งเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งก็เหมือนจะพลอยเป็นไปอย่างนั้นด้วย สุขก็สุขด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน ในวันนั้นมนุษย์คงจะเป็นอย่างนี้ต่อกันแน่นอนเนาะ แต่ละคนต่างไปลงมือทำอะไรต่อมีอะไรให้กันและกันทั้งสิ้น เหมือน คนสองคน สามคน สี่คน ห้าคน ร้อยคน ล้านคน คนจำนวนมากนับไม่ถ้วน ที่เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน หันหลังชนกัน และต่างคนต่างหันหน้าของตนออกไปทำหน้าที่ที่ตนได้รับ เพื่อให้สิ่งที่ตนออกไปทำนั้น ย้อนกลับ มาช่วยให้คนอื่นที่เขารักและหวังดี เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน หันหลังชนกันนั้น ได้รับผลจากงานที่ตนทำนั้นท่วนทั่วทุกตัวคน โดยไม่ต้องมีใครต้องกังวลว่าจะมีใคร บกพร่องในหน้าที่ของตนเลย ไม่ว่างานที่แต่ละคนจะต้องรับผิดชอบนั้นจะต้องแผ่ขยายออกไปกว้างไกลแค่ไหนก็ตาม ต่างคนต่างก็ สามารถเชื่อใจในกันและกันได้ ว่าเขาจะมุ่งมั่นออกไปทำสิ่งนั้นอย่างสุดกำลังของตน และถ้าหากจะมีใครในพวกเขาที่อ่อนแอหกล้ม ไม่สามารถลุกขึ้นมาออกแรง ทำหน้าที่ของตนได้เหมือนเดิม ใจของคนอื่นๆทุกใจ จะไม่มีวันทอดทิ้งคนเหล่านี้ให้ต้องอยู่เดียวดาย ตัดเขาออกไปจากสังคมของตนเลย พวกเขาไม่ได้ทำความดีให้เฉพาะคนที่ยังออกแรงทำงานได้ แต่ทำให้ทุกคนแม้ที่อ่อนแอ ล้มลง เพราะความรักแท้ ไม่สามารถแบ่งแยกใครออกจากใครได้เลย ความรัก จะเป็นความรักแท้ได้ ต่อเมื่อมีให้สำหรับทุกคน ไม่เลือกที่รัก มักที่ชัง ไม่เลือกแต่คนที่จะตอบแทนได้ เพราะการกระทำหนึ่ง จะเป็นความรักได้ ก็ต่อเมื่อเขาทำให้คนอื่นโดยไม่หวังอะไรตอบแทน ยิ่งกับคนที่มีความยากลำบากด้วยแล้ว คนที่มีความรักแท้ จะต้องยิ่ง รีบวิ่งเข้าไปหา เพื่อช่วยเหลือเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพราะเขาสำคัญกว่าคนอื่นนะพี่น้อง และคนอื่นที่ปกติดีสำคัญน้อยกว่าไม่ใช่ แต่เพราะ เขามีความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่า เขาต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ต่างจากคนอื่นต่างหาก เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมพวกเขาในวันนั้น ถึงได้ทำอย่างนั้นได้ นั่นก็เพราะ ความรักที่พวกเขามีต่อกันนั่นเอง ความรักนั้นแหละ คือพระเป็นเจ้า ผู้ทรงประทับอยู่ท่ามกลางใจของพวกเขา พี่น้อง แล้วเขาไม่สนใจหรอกเหรอ ความสุขความสบายสำหรับตัวเขาในโลกใบนี้ เขาไม่สนใจหรอ คนที่เป็นนักบุญ คนที่มีจิตใจอย่างชาวสวรรค์เขาไม่สนใจหรอกพี่น้อง คำตอบคือ แน่นอนไม่มีใครไม่ชอบความสุขกันหรอก ทุกคนอยากมีความสุขกันทั้งนั้น แต่นั่นแหละ ก็ไม่มีใครอยากถูกหลอกด้วยเช่นกัน ถ้าความสุขที่มีมาให้ มันไม่ได้ตามมาด้วยความทุกข์ทีหลัง ซึ่งใครๆก็รู้ว่าความสุขที่โลกยื่นให้ มันต้องแลกมาด้วยการละทิ้งคนอื่น แล้วผลสุดท้าย หลังจากที่มันหลอกให้เราทิ้งกันและกัน มันก็ทิ้งเรา ให้ต้องไม่เหลือใครในท้ายที่สุดด้วย มันไม่ได้ให้ความสุขนั้นแก่เราตลอดไป เพราะความสุขนั้นก็ไม่ใช่ของของมัน ที่จริงมันเป็นของของพระ ที่พระให้มันยืม เพื่อเอามาล่อลวงเราตามนิสัยชั่วของมัน พระองค์ให้อิสระกับทุกคนเต็มที่ ทั้งผีปีศาจที่จะทำอะไรก็ได้ และแก่เรามนุษย์ที่จะเลือกทำอะไรตามอำเภอใจของเราก็ได้ด้วย เพราะถ้าเราดีจริง เราก็ต้องเลือกที่จะดีด้วยตัวเราเอง ใครไปบังคับไม่ได้ทั้งนั้น พระองค์เองก็ได้แต่ชวนเราให้ทำความดีด้วยวิธีการของพระองค์ด้วยเหมือนกัน แต่พระองค์จะไม่ไปห้ามปรามผีปีศาจเด็ดขาด ใครอยากทำอะไรก็เชิญ <laughs> พี่น้อง พระองค์ให้โอกาสแก่ทั้งผี และคนทุกคน ขำว่า แล้วพอเราไปเชื่อผี และทิ้งคนอื่นไปหมด เราก็ได้ทิ้งพระที่เป็นเจ้าของความสุขแท้ไปด้วย <laughs> เพราะฉะนั้น เราก็จะไม่เหลือใครนอกจากตัวเราเองคนเดียว เพราะผี <laughs> มันก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้พี่น้อง <laughs> มันไปแล้ว มันไม่ได้มาสนใจเราจริงจังหรอก แล้วอย่างนี้ใครจะโง่ ไปเอาความสุขชั่วคราวในการหลงตัวเองว่าดีเด่นเหนือพระและผู้คนตามที่ผีมันหลอกอย่างนั้นเราพี่น้อง ก็ในเมื่อความสุขที่มันหยิบยื่นให้เรา มันหลอกลวง มันให้ไม่จริง แล้วก็ไม่จีรังยั่งยืนอย่างนั้นน่ะ ถึงเราจะอยากได้ความสุขกันนะพี่น้อง แต่คนฉลาดนะ คนฉลาดรู้เท่าทันด้วยนะ ฉลาดแล้วแหมมัวแต่เพลินก็ไม่ work กันนะ คนฉลาดแปลว่าต้องรู้เท่าทันด้วย ย่อมไม่มีใครเอาความสุขไม่เที่ยงของมันอย่างนั้นหรอก มันก็เลยต้องอดทนความทุกข์ไง แล้วก็สู้รอความสุขแท้จากพระในบั้นปลายชีวิตไม่ดีกว่าเหรอ จริงไหมพี่น้อง นะพ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ